สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ จะ ต่อประปานะฮะ6ลด4นะฮะทีนี้ท่านก็หาข้องอไม่ค่อยมีนะฮะมีแต่ข้องอ4หุนแบบนี้นะ1/2นะฮะ ประมาณนั้นจะต่อออกจาก6หุนตัวนี้นะฮะ เราก็ต้องมี6ลด4นะฮะ มีข้องอ6ลด4เพื่อจะแยกตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ทีนี้ท่านหาไม่มีนะฮะเราจะมาบอกวิธีการทำง่ายๆนะฮะ โดยไม่ต้องใช้6หุนนะฮะ ใช้แค่ข้องอ4หุนตัวนี้พอนะฮะมาดูวิธีการทำเลยครับผมขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาต่อ ตัวนี้นะมาทำให้ท่านดูเนาะว่า นี่4หุนที่ท่านจะต่อไปแล้วนะครับ ทีนี้ มีแต่ข้องอ4หุนท่านจะทำยังไงเนี่ยตัวนี้ ท่านจะเอาไฟลนตัวนี้แล้วยัดตัวนี้ก็คงจะลำบากอะประมาณนั้นยัดคงลำบากมันแข็งเพราะว่าข้องอเนี่ยมัน ความหนา13.5นะมันจะหนาแล้วมันจะเข้ายาก นะประมาณนั้นเนาะ ผมจะมาบอก วิธีง่ายๆนะฮะโดยใครๆก็สามารถทำได้นะฮะนี่ตัดเศษท่อ4หุนมาประมาณขนาดนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะยาวกว่านี้สักหน่อยก็ได้นะ เพื่อจะมาเข้าตัวนี้นะครับนี่เข้าตัวนี้นะแล้วก็ทากาวให้เรียบร้อยนะอันนี้เป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย4หุนกับ6หุนเนี่ย บางรุ่นมันก็อาจจะเข้ากันได้นะ แต่บางรุ่นก็เข้าไม่ได้อย่างรุ่นตัวนี้ก็เข้าไม่ได้ยิ่งจะเป็นท่อน้ำไทยเข้าไม่ได้เลยแต่ว่าเราจะทำให้เข้านะให้ได้นะเพื่อจะเอาเศษท่อตัวนี้เข้า6หุนให้ได้นะ นี่ครับการต่อง่ายๆครับผมนะ วิธีการนะฮะก็แค่ ท่านมีไฟแช็กอันหนึ่งนะจุดแค่ไม่มากอันนิดเดียวไม่มากมายครับ จุดด้านในนะครับ เพราะว่าจุดด้านนอกเนี่ยมันจะดำ แต่ถ้าใช้กาวนะฮะทาแล้วก็จุดมันจะไวกว่านะฮะพอดีผมไม่มีกาวอันนี้เป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ครับ ก็ลนพอประมาณให้มันอ่อนนะครับ ครับ ประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะจับตัวนี้ยัดนะครับ เนี่ยมันอ่อนแล้วครับอ่อนแล้ว จับแล้วไปครับ นี่ครับ เสร็จเราจะหมุนแบบนี้ฮะเพื่อให้มัน มีความนั่นนะฮะเนี่ยมันจะบานหน่อยหนึ่งครับเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะ ใส่เข้าไปนะแล้วก็เพื่อจะทากาวนะฮะตัวนี้นะ จะเป็นท่อ สี่หุนของท่อน้ำไทยก็ได้นะแต่ขอให้จุดแบบนี้นะแล้วก็ทำแบบช่างแขกนะฮะแล้วก็ ใช้กาวท่อน้ำไทยทาให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อน้ำได้เลยครับ ประมาณนั้นเนาะ วิธีการต่อนะต่อน้ำจาก6หุนนะฮะเพื่อจะออกไป4หุนประมาณนั้นเนาะ โดยวิธีการทำง่ายๆครับเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ ประมาณนั้นนี่ครับผม โดยวิธีการทำง่ายๆนะครับ ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ไม่มี6ลด4นะฮะเพื่อจะต่อน้ำออกไปจาก6หุนเนี่ย นะก็สามารถทำแบบช่างแขกได้เลยครับนี่วิธีการทำเนาะนี่ครับ นี่ครับผมไม่ได้ยากครับผมประมาณนั้นเนาะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบสวัสดีครับ